ใครนะคะที่เล็งซื้อคอร์สที่ลดสิวลดฝ้าลดกระจุดด่างดำรอยสิวต่างๆ เบรกก่อนเลยนะคะนัทแนะนำให้ดูคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่านัทเนี่ยมีตัวช่วยดีๆ อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะยันฮีพรีเมียมเมล่าครีมที่เซอร์ไพรส์มากๆทุกคนแค่ทาก็คือรอยจุดด่างดำคือหายหมดราคาแค่หลักร้อยนะทุกคนแต่คุณภาพคือปังมากๆ คือแบบปังไม่ไหวจ้าสิวเนี่ยฝ้ากระหมดเกลี้ยงจริง ๆนะคะ ถ้าใครนะคะที่เคยเห็นผิวหน้านัดก่อนหน้านี้จะรู้เลยค่ะว่ามีฝ้ามีกระรอยสิวจุดด่างดำแบบว่ามาครบค่ะทุกคนแต่ตั้งแต่นัดเจอยันฮีพรีเมียมเมล่าครีมนะคะ ปัญหาแบบนี้สบายๆได้เลยค่ะเอาจริงปะใช้แบบว่าไม่ได้หวังอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าคุณภาพเกินหวังอะทุกคนถ้าไม่ได้พูดอะไรเงี้ยทุกคนก็คงคิดว่าเออต้องไปเลเซอร์มาแน่ๆหน้าถึงใสใช่ปะแต่เปล่าแค่มีเจ้าตัวนี้หน้าใสแบบนี้เลยนะปังเวอร์ยันฮีพรีเมียมเมล่าครีมนะคะ ที่ทำให้หน้าของนั้นเนี่ยใสมากๆทุกคนและอยากบอกนะคะว่าช่วงเนี้ยของขาดตลาดมากๆ หายากมากๆ นาทีทองนะคะ ต้องรีบไปหาซื้อกันเยอะๆ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ใครอยากหน้าใสปังๆเนี่ยอย่าลืมไปหาซื้อกันเยอะๆนะคะ ส่วนนัทเนี่ยใช้ดีไม่เปลี่ยนใจแน่ใช้ต่อเรื่อยๆเลยค่ะยาวๆไป ช้าหมดอดนะ บ๊ายบาย